ไม่ให้ใช้ฟิลเตอร์ พี่น้องเชื่อบอ เชื่อไหมทุกคน วันนี้ผมยังไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องเลย เมื่อกี้กินชานมไข่มุกไป แก้วหนึ่งเพราะว่าย่าน ย่านน้ำตาลตก ตารางภารกิจแบบตื่นขึ้นมาต้องเรียงลำดับว่าสิเอาอีหยังก่อนนะครับ เมื่อวานนี่ไปถ่ายงานอยู่กรุงเทพถึงก็นอนบ้านรังสิต ตอนเจ็ดโมงครับ ก็ปรากฏว่า รถติด มาบ่ทันเครื่องเครื่องออกก่อนห้านาทีตกเครื่องมื้อเช้า ก็เลยจองตั๋วใหม่นะครับให้แอนจองตั๋วเครื่องบินใหม่ก็ได้ไฟ สิบโมงครึ่ง ได้ไฟสิบโมงครึ่งนะครับ ที่นี่ผมก็ไปฮอดสนามบินตอนนั้นก็คือแบบ เจ็ดโมงเนาะ ก็แปดเก้าสิบก็สามชั่วโมงคันสิไปนั่ง อ่า ไปนั่งอยู่ รอขึ้นเครื่องก็สิพะงาบพะเงยก็สิบ่เป็นตะเบิงสิไหมครับยันคนเห็นก็เลยไป เปิด sleep box นอนสองชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่งนะครับที่ sleep box ชั้นสี่เขาก็มีคนมาปลุก เขาก็บอกว่าปลุกผมเด้อเก้าโมงครึ่ง เช็คอินเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็ตื่นมาเช็คอินกลับมาบินมาฮอดขอนแก่น เที่ยงพอดีนะครับสิบเอ็ดโมง สี่สิบนี่แหละผมก็มาหาหมอมาหาหมอฟันเพราะว่ามีนัดกับหมอฟัน ก็มาทำฟันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็บึงมาเพราะของโรงแรมเพิ่ม นะครับไปไปเปิดบัญชีเพิ่มเพื่อที่สิมาจัดการในส่วนของคาเฟ่นะครับ ตั้งระบบ จะบินต่างๆนะครับก็ไปเปิดไปนั่งเปิดบัญชีแล้วมันเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร เอส ซี บี N เขาเรียกอะไรนะแอปที่มันใช้กับของบริษัทเรา
เอ ซี บี Anywhere
เออไปเปิด Anywhere ของ เอส ซี บี แล้วมันก็บ่แม่นโหลดแอปคือจังที่เฮาใส่บัญชีบุคคลธรรมดาจังซี่แหมครับ มันเป็นบัญชีบริษัทเงื่อนไขมันก็หลายเซ็นหนังสือแล้วก็ต้องโทร call center ของแบงก์ นะครับ โทรกลับไปกลับมาอยู่นั่นขั้นตอนมันหลายจนผมเบื่อนั่งอยู่ใน นั่งอยู่ในธนาคารจนฮอดบ่ายสามนะครับสามชั่วโมงมาแต่ละรอบคือมันมันเป็นบัญชีบริษัทเนาะ เขาเอิ้น Anywhere แม่นบ่
เออ
เออบัญชีนิติบุคคลนะครับ ก็ต้องเซ็นเอกสารทุกอย่าง ก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วล่ะพี่น้องที่จริงกับผมก็มีโปรแกรมมาต้องไปปกครองอำเภอ ก็เลยโทรหาท่านนายอำเภอพอดีนายเพิ่นก็เป็นเป็นพี่ฮักผมนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวมื้อหลังเด้อ แต่เพิ่นก็โอเคเพิ่นเข้าใจกับบ่ยากนะครับผมมีนัดเฮ็ดกระดาษ ทั้งปกครองทั้งอำเภอนะครับเพิ่นก็เลยเอาบ่เป็นหยังเพราะว่าผมออกจากแบงก์ก็สิสี่โมงแล้วเนาะแม่นบ่พี่โออำเภอก็คงสิปิดแล้วนะครับ ก็เลยไปไทยวัสอ่าไปโกบอนเฮาเพื่อที่จะไปซื้อโต๊ะเก้าอี้มื้อนี้ก็สิซื้อให้ทุกอย่างให้มันเรียบร้อย ที่นี่เสร็จจากโกบอนเฮามามาแวะบ้าน เสื้อบ่พี่น้องผมได้มาแวะเบิ่งหมอลำเบิ่งลูกน้องซ้อม สิบนาทีวังหันนี่เอิ้นหลานมาคุยเรื่องเวที กับพวกเครื่องดื่มต่างๆที่เขาสิมาขายในคาเฟ่อยู่ขอนแก่นนะครับตีรถมาขอนแก่นอีกบ้านนี้ นะครับตีรถมาขอนแก่นมากับผู้จัดการโอ เอ่อก็ที่นี่ก็สิ มากินข้าวพอดีเชฟผู้เพิ่นสิมา เอ่อ เขาเรียกว่า consult
เศร้า
consult สูตร ร้านอาหาร สูตรอาหารเนี่ยครับเพิ่นสิมา consult ให้เฮานี่ครับเพิ่นก็สิมาพร้อมก็เลย ก็สิพา เพิ่นมากินข้าวนะครับแล้วก็สิจังสิกลับไปสารคามเพราะว่าบ่กลับสารคามก็บ่ได้ ต้องไปส่งคุณโอ มื้อเช้าก็ต้องไปเฮ็ดธุระกันแต่เช้าแล้วมื้ออื่นผมก็มีถ่าย เอ็ม วี